สวัสดีครับ วันนี้มีไก่หนุ่มมาแนะนำนะครับ หลังจากห่างหายไปสักพักหนึ่งเนาะ มาแล้วครับเหยื่อสวยๆเลยครับ ตัวนี้เป็นพม่าง่อนเจ็ดเจ็ดหกหกนะครับ แม่เป็นสายสอมีสุวรรณนะครับเหยื่อมือสดำสาเบิร์ดนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบไก่เบอร์แข้งนะครับ ตัวนี้ เช็คสองเที่ยวแล้วนะครับ เป็นไก่ที่แข้งดีมากๆครับ ตัวนี้วางแผลดีเปิดแผลไวนะครับ เนี่ยครับ ไวครับ แข้งไวปากไว ตัวนี้แข้งดีมาก ใครที่ชอบกระดูกง่อน เบอร์แข้งโหดๆนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ แต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เป็นไก่ที่รอยเล็กนิดนึงนะครับสองกิโลสามนะครับ แต่ว่าไก่ยังเด็กอยู่นะครับ อายุแค่เจ็ดเดือนเองนะครับ เอาไปเลี้ยงรออายุน้ำหนักอาจจะขึ้นถึงสองสี่สองห้าได้นะครับ ไก่ยังไม่มีกล้ามเนื้อนะครับ เอาไปปั้นกล้ามเนื้อออกกำลังกายเอาเองนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบเบอร์แข้งโหด หัวดิ้นดิ้น แข้งไวปากไวแนะนำเลยครับ ตัวนี้ครับเหยื่อแดงสวยๆเลยครับ นี่ครับสำหรับสายที่ชอบแบบสายเหยื่อนะครับ นี่ครับแนะนำเลยนะครับ สายเหยื่อตัวนี้